สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋าแม่แหม่มเองจ้ามาทานข้าวกันนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าวันนี้แม่ไปได้ข้าวกล้องมาใช้แต้มแลกซื้อนะมื้อนี้ก็จะประหยัดไปอีกมื้อหนึ่งใช้แต้มแลกซื้อข้าวกล้องค่ะเพื่อนๆจ๋า นะคะแล้วก็ได้ป้ายเหลืองมาเพื่อนๆจ๋านี่ได้ป้ายเหลืองมาเขาบอกว่า อะไรเอ่ยสิบสองบาทห้าสิบไข่ม้วนสไตล์ญี่ปุ่นซอส spicy mayo ของ ซี พี เพื่อนๆจ๋านี่ไข่ม้วนสไตล์ญี่ปุ่นนะคะเพื่อนๆจ๋าซอส สไตล์ญี่ปุ่นซอส spicy mayo เพื่อนๆจ๋านี่ได้มาเลยนะในราคา สิบสองบาทห้าสิบตังค์ของ ซี พี นะเพื่อนๆจ๋า ก็พอดีไปแลกข้าวมาใช้แต้มแลกข้าวแล้วก็ได้ตัวนี้มาเพื่อนๆ อืมหอมดีเพื่อนๆจ๋าเป็นหน้าตาเป็นแบบนี้เลยมื้อนี้แม่กินแค่นี้นะ เดี๋ยวก็มาโปะใส่ข้าวกล้องเพื่อนๆจ๋ามาเรียงใส่ เพื่อความน่ากินไข่ม้วนสไตล์ญี่ปุ่น spicy ซอส mayo เพื่อนๆจ๋าจุกๆกินกันไปเพื่อนจ๋าเต็มเลยเพื่อนๆดูดิ นี่แล้วด้านในกล่องเขามีอันนี้ให้ด้วยนะเพื่อนๆจ๋านี่ซอสไอเขาเรียกว่าอะไร spicy อ๋อซอส mayo เพื่อนๆจ๋าน่าจะเป็นซอส mayo นี่เดี๋ยวมากินกันเพื่อนๆจ๋า ไอเราก็ไม่เคย เห็นน่าน่าจะอร่อย ไข่ม้วนสไตล์ญี่ปุ่น spicy ซอส mayo เพื่อนๆจ๋า มาทานด้วยกันนะจ๊ะ แม่ขอใส่ไอ้นี่ลงไปหน่อยได้ไหม เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยแม็กกี้ นี่เพื่อนๆจ๋าได้แล้วนี่ ไข่ม้วนสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ spicy ซอส mayo ทานกับข้าวกล้องนะคะอ่าเอไข่ม้วนเนี่ยแม่ได้มาในราคา สิบสองบาทห้าสิบ ป้ายเหลืองจ้ามื้อนี้ก็ราคา สิบสองบาทห้าสิบ บวกสิบ ยี่สิบสองบาทห้าสิบเพื่อนๆจ๋าอิ่มได้จ้ะ เดี๋ยวเรามากินกันว่าอร่อยไหม อืม ซอสมาโยไม่รู้ใส่คัสตาร์ดหรือเอ้ใส่ วาซาบิหรือเปล่ารสชาติคล้ายๆใส่เลย อืม อืม อร่อย ข้าวกล้อง อร่อยนะ ซอสมาโยอร่อย ออกเผ็ดๆนิดๆ อืม อร่อย อืม ไข่ม้วนสไตล์ญี่ปุ่น spicy ซอสมาโยกับข้าวกล้อง แม่ไปได้มาไข่ม้วนในราคาป้ายเหลือง สิบสองบาทห้าสิบ แล้วก็อร่อยด้วย ให้เยอะ อร่อย อืม ลูกสาวแม่กำลังรีแลกซ์เล่นกับเพื่อนอยู่ เขาเรียกว่าอะไรเล่นเกม ถังหูลู่อะไรสักอย่างของเขาอะ อืม เราก็ต้องมีเวลาให้เขาส่วนตัวบ้างโตแล้ว อืม อร่อย ได้มา เจ็ดชิ้นมั้ง แต่ซอสสไปซี่มาโยเขาอร่อยมาก กินกับข้าวกล้อง ไข่ม้วนสไตล์ญี่ปุ่น ซอสสไปซี่ มาโย อร่อย เนื้ออร่อย กินกับข้าวตอนเช้าๆได้สบาย อืม เอาไปเอามากินแค่นี้อิ่มนะ อืม เดี๋ยวลองขอกินไข่ม้วนเปล่าๆก่อน โดยที่ไม่มีข้าว อืม แต่ราดซอสนะ ของเขา อืม อร่อย ซอสสไปซี่มาโยอร่อยมาก อืม เข้านั้นเนี่ย แต่มีความแอบได้กลิ่นวาซาบิอ่ะ กินแบบ เรียบง่าย ไม่มีพิธีตีตองอะไร หิวก็กิน
ไม่เราจะเล่นเก้าเก้าคืนบนทะเลทราย เราจะเล่นหนึ่งร้อยคืน ไม่ อารมณ์มันไป
ไข่ม้วนสไตล์ญี่ปุ่นค่ะ สไปซี่ซอสมาโย กินกับข้าวกล้อง มื้อค่ำ ห้าโมงเย็น กินเร็วหน่อยวันนี้เพราะกลางวันไม่ได้ทานข้าวหิว
มันไฟฟ้าอีกแล้วเหรอ
ป้ายเหลืองค่ะ
ไม่ ไม่ได้ยอมแพ้
กินแบบเรียบง่าย
เออเจอกัน
แต่ซอสมาโยสไปซี่อร่อยมาก
เออ
อืม
แพ้หัวคนดัง อู้ร้อยทำไม เดี๋ยวนะใครอยู่ใครอยู่ เดินโชว์เลยอ่ะ มาราธอน กลับแล้ว เออเราเราไป
อิ่ม แค่นี้ อิ่มสบายท้อง ไข่ม้วนป้ายเหลือง สิบสองบาทห้าสิบ ข้าวเนี่ยปกติ สิบห้า ใช้คะแนนแรก
ติดบอลเว
ไม่น่าใช่ตัวนี้ อันนี้ประมาณ สิบห้าบาท
เลย
ยี่สิบเจ็ดบาทห้าสิบ อิ่มได้ ไม่ต้องไปอะไรมาก
อืม
ไม่ถึงสี่สิบดะ
บอกแล้วว่าจะแต่งก็จะแต่ง
เขาก็กินกันทั้งนั้นแหละค่ะเพื่อนๆป้ายเหลือง มีคนเยอะว่าแม่เยอะแยะมากเลยหาสรรหาซื้อของป้ายเหลือง มันก็ช่วยเราประหยัดช่วยคุณพ่อประหยัดเป็นแม่บ้านมันต้องรู้จักคิดรู้จักหาเงินรู้จักเซฟ รู้จักประมาณตัวเองว่าเรามีแค่ไหนควรจะใช้แค่นั้น ไม่จำเป็นต้องมาว่ากันของป้ายเหลืองบางทีไม่ใช่ของที่ไม่ดีของที่เรากินเร่งด่วนกินเลยซื้อมาแล้วกินเลยแค่นั้นเอง ใครจะว่าของเก่าของค้างของไม่ดีของไม่มีคุณภาพก็แล้วแต่จะคิดแม่ก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะสภาพเงินบ้านแม่ไม่ได้คล่องใช่ไหมคะคุณพ่อหาคนเดียวอะไรที่เราพอ save ได้เราก็ save ไปเจ็บป่วยก็รักษา มีชีวิตอยู่ก็ขอให้เมตตารักกันเข้าไว้อย่าทำร้ายกันด้วยวาจาและคำพูดก็แค่นั้นพอเพื่อนๆจ๋าอย่าใส่ร้ายอย่าไปพูดว่าคนอื่นอย่าไปสร้างเรื่องให้มันเป็นประเด็นอะไรอย่างเงี้ยแม่ไม่ชอบเลยอะทุกวันนี้แม่เจออยู่แม่พยายามปลงและทำใจเพราะเรากลัวเป็นโรคเครียดและซึมเศร้าเราอยากอยู่กับลูกนานๆอยากมีความสุขกับลูกไม่ได้ขออะไรมากเลยเพื่อนๆจ๋าขอให้ลูกโตเรียนจบ อะไรจะเกิดก็ช่างมัน เพราะเรารู้สึกว่าเราประกบเขาดู เลี้ยงดูเขาร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ววันข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้นเราไม่รู้แล้ว เราถือว่าเราให้เขาเต็มที่แล้วเราไม่มีเงินไม่มีทองไม่มีสมบัติแต่เราให้การศึกษาเขา เราก็จะสู้ต่อไปปากกัดตีนถีบอดทนไป แม่ก็จะอดทนอึด สู้เพื่อลูกนะคะใครจะว่าไงถูกใจใครไม่ถูกตาใครไม่ชอบใจใครก็แล้วแต่เลยนะคะแล้วแต่ แล้วแต่เขาจะคิดเพราะว่าเขามีสิทธิ์คิดแล้วก็มโนไปเองได้ ทำอะไรก็ผิดอะค่ะเกิดเป็นแม่เพื่อนๆจ๋าหาที่ยืนยากเพราะว่าเป็นคนตรงแล้วก็พูดจาตรงไปตรงมา ไม่ได้แบบแอปอะไรพูดอะไรคิดยังไงพูดอย่างนั้นพูดจาไม่ดีด้วยเวลาโมโหก็พูดจาไม่ดี ถ้าคนไม่ทำให้เราเกลียดหรือโมโหเราก็จะไม่ยุ่งอะเพื่อนๆเราถอยถอยถอยจนเราถอยแล้วไม่ไหวเราก็ต้องพูดก็ต้องสู้เพื่อปกป้องตัวเองค่ะเพื่อนๆจ๋าแล้วก็ปกป้องลูกและครอบครัวในสิ่งที่มันถูกต้อง เราจะมายอมโดนด่าในสิ่งที่เราไม่ผิดไม่ได้ทำซ้ำซากๆมันเราเราไม่ไหวแล้วอะ อืม นะคะแม่แหม่มลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์แล้วดูคลิปแม่แหม่มเยอะๆนะคะจะสิ้นปีอีกไม่กี่วันแล้วแม่ก็ยังทำคลิปไม่ผ่านก็ต้องโดนหักไปเรื่อยๆทำอยู่อย่างเงี้ยแต่ไม่เป็นไรค่ะก็จะพยายามทำตลอดเสมอต้นเสมอปลายสักวันหนึ่งต้องเป็นของเราเพื่อนๆจ๋าแม่ก็อดทนสุดๆนะคะไม่เป็นไรถ้าไม่ได้ป่วยหรือเป็นอะไรก่อนก็จะทำคลิปอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆจนกว่าจะผ่าน พิสูจน์ให้เห็นว่าเออเราก็ขยันนะ เราต้องสู้ต่อเราต้องเดินหน้าต่อวันไหนเราประสบความสำเร็จวันนั้นแหละ มันเป็นความภาคภูมิใจของเราที่เรามีความตั้งใจและมุ่งมั่นทำเพื่อนๆจ๋าแม่แหม่มขอบพระคุณมากๆเลยนะคะเพื่อนๆคนที่เป็น เอฟ ซี แม่ไม่ใช่ เอฟ ซี แม่ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ สองสามวันนี้คลิปแม่ก็ดีขึ้นนะคะด้วยช่วยดูคลิปแม่ชอบไม่ชอบก็เมตตาช่วยดูไม่เป็นไรนะคะเพื่อนๆจ๋าขอให้ทุกคนเดินทางกลับบ้านต่างจังหวัดโดยปลอดภัยนะคะแล้วคนไหนที่อยู่กรุงเทพก็ขอให้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะคะเพื่อนๆจ๋าดูแลตัวเองให้ดีนะคะขอให้มีความสุขมากๆเลยจากทุกคนนะคะอย่าเจ็บอย่าป่วยขอให้รวยแต่เงินทองนะคะมีแต่ความสุขมีแต่รอยยิ้มนะคะสวัสดีค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ